สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพ่อตอบปัญหา รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะ พบกับดิฉันสิปางบุญแต่งผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยทางรายการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว มาเป็นผู้ไขปัญหาและวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ โดยใช้องค์ความรู้ทางพุทธศาสนามาเป็นหลักในการวิเคราะห์ค่ะท่านผู้ชมคะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่ด้วยกันถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ทีเดียวนะคะ เราควรที่จะเลือกธรรมะหมวดไหนให้เด็กๆได้ศึกษากันดี และตัวเด็กเองเมื่อได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะแล้ว จะมีประโยชน์อะไรกับตัวเด็กบ้างค่ะ เชิญติดตามรับฟังคำตอบดีๆจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันได้เลยค่ะ
กราบนมัสการ เรียนถามหลวงพ่อ ธรรมะในพระพุทธศาสนามีมากมายถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ เราสมควรที่จะเลือกหัวข้อหมวดธรรมใดให้นักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาได้ศึกษาและปฏิบัติครับหลวงพ่อครับ
ท่านผอ. <laughs> ในเรื่องของเยาวชนของเรา ถ้าเรามอง ให้ซึ้งๆแล้ว ปัญหาเยาวชนเนี่ย เด็กนักเรียนเนี่ย ไม่มาก แต่ว่า ผู้ใหญ่ ทำให้มันมากเรื่องเอง ธรรมะ 84,000 ข้อก็จริงอยู่ แต่ว่าทั้ง 84,000 ข้อเนี่ย มันมีเรื่องเดียวแหละท่านผอ. คือ เรื่องกรรม ถ้าเข้าใจเรื่องกรรมซะแล้ว ว่ากรรมมันเกิดมายังไง แล้วก็จะแก้ไขยังไงจึงจะได้หมดกรรมกันสักทีเนี่ย ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็เท่ากับว่าทั้ง 84,000 ข้อเนี่ย เข้าใจหมดเลยท่านผอ. ทีนี้ เมื่อเรามองตรงนี้ชัดเจนแล้วก็ ในเชิงปฏิบัติแล้วขอฝากท่านผอ.ไว้ก็แล้วกันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงให้เอาไว้เป็นหลักไว้เลย ว่าธรรมะทั้ง 84,000 ข้อ ก็จริงอยู่ แต่ว่าเริ่มต้นต้องเริ่มที่ เข้าใจถูก เข้าใจถูกอะไรเข้าใจถูกเรื่องกรรม ตั้งแต่ ง่าย ไปหายาก ถ้าพูดอีกทีหนึ่ง ท่านผอ. เวลาจะปลูกฝังธรรมะให้เด็ก เรื่องที่จะต้องให้ความสนใจให้มากคือปลูกฝังเรื่อง สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นให้แก่ สัมมาทิฏฐิเบื้องต้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ไว้ถึง10ข้อด้วยกัน 1. ทานดีจริง พระองค์ทรงสอน ให้เข้าใจในเรื่องของทานดีจริงนะเพราะชีวิตน่ะอยู่ด้วยการให้ 2. เรื่องของการสงเคราะห์กันน่ะนะดีควรทำเถอะ 3. เรื่องของความ รู้จักให้เกียรติกันให้ความเคารพกัน ไม่จับผิดกันนั่นเอง พอ3ข้อนี้เนี่ย เราปูพื้นฐานได้ดี อื่นนอกนั้น เดี๋ยวจะง่าย สอนให้รู้จักให้ทาน สอนให้รู้จักสงเคราะห์ช่วยเหลือกัน สอนให้รู้จัก มีความเคารพ มีความเกรงใจ แล้วก็รู้จักให้เกียรติกัน 3เรื่องใหญ่นี้ ถ้าเราปูพื้นได้ดีแล้วจนกระทั่งเขาเกิดความรู้สึก ที่จะ แบ่งปัน ที่จะช่วยเหลือใครก็ตามที่อยู่ในภาวะที่ควรช่วย แล้วเขาก็มีความเคารพในครู ในพ่อแม่ แล้วก็รู้จักให้เกียรติคน จากพื้นฐานตรงนี้เป็นเบื้องต้น แล้วจากนั้นท่านผอ.ก็สังเกตดูเด็กก็แล้วกันว่า เขา มีนิสัยใจคอหนักแน่นไปทางด้านไหนก็ปูพื้นให้ไปตามนั้น แต่ว่าจะปูพื้นต่อไปอย่างไรก็ตาม อยากจะฝากท่านผอ.แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่คุณครูที่ฟังทางบ้านด้วย เมื่อฝึกให้เด็กเนี่ยมีนิสัย ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะ แล้วก็มีนิสัยไม่จับผิด รู้จักให้เกียรติรู้จักเคารพผู้ใหญ่แล้ว จากนั้น สอนให้รู้จัก ตั้งแต่สวดมนต์ไหว้พระสอนให้รู้จักทำทานถือศีลตักบาตรอะไรก็ทำกันไป แต่ว่า ใน3เรื่องแรกนั้นอย่าพลาด ถ้าเราไม่พลาดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นก็ไปได้เอง แต่ว่า เรื่องที่คุณครูต้องไม่พลาดต่างหาก พ่อแม่ต้องไม่พลาดต่างหากต้อง จำเอาไว้ในใจฝังใจเลยว่า ทุกอย่างที่คิด ทุกสิ่งที่ทำ ทุกคำที่พูด มันได้เป็นกรรมไปแล้ว ของเหล่านี้น่ะมันฝังใจ เมื่อมันฝังใจลงไปแล้ว ถ้าสิ่งที่คิดที่พูดที่ทำนั้น มันเป็นในเชิงลบ เด็กก็จะมีแผลในใจและติดในเชิงลบเอาไว้ ถ้าสิ่งที่เราคิดเราพูดเราทำมันเชิงบวก เด็กก็จะได้ของดีๆติดไป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยอยากจะฝากเอาไว้กับคุณพ่อคุณแม่คุณครู ทุกคนล่ะ ว่า ทุกคนน่ะนะถ้ารักลูกรักลูกศิษย์จริงแล้วก็ ทำตัวอย่างดีๆให้ลูกให้ศิษย์ดู ถ้าตัวอย่างดีๆอย่างนี้มีแล้วแล้วก็ ธรรมะอีกกี่ข้อกี่ข้อนะ ถึงจำไม่ได้หลวงพ่อก็ไม่ค่อยกลัวหรอก เด็กจะได้ดี โดยอัตโนมัติเอง แต่ว่าจะสอนไปอีกกี่หมื่นกี่แสนข้อแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณครูเป็นตัวอย่างไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นการสอนนั้นล้มเหลวเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่ออยากจะฝากเอาไว้ <coughs> กับคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ก็คือ ต้องทำความเข้าใจไว้ด้วยว่า นิสัยของเด็กของเราลูกหลานของเรานั้นเกิดจากการย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำถ้าย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำในเชิงลบจะได้นิสัยเสียๆย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำในเชิงบวกจะได้นิสัยดีๆเพราะฉะนั้น สิ่งใดที่คุณพ่อคุณแม่ ทำบ่อยๆย้ำบ่อยๆดูให้ดีนะว่ามันอยู่ในเชิงลบหรือเชิงบวก แล้วก็ลูกหลานของเรา เวลาทำอะไรในเชิงลบขึ้นมารีบแก้เลยนะอย่าปล่อยเอาไว้ เห็นปุ๊บต้องรีบแก้ปั๊บได้ยินปุ๊บรีบแก้ปั๊บ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกหลานเราทำในเชิงลบบ่อยๆนะจะกลายเป็นนิสัยแล้วแก้ยาก ปู่ย่าตาทวดเตือนเอาไว้ ข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละอิ่มนมแต่ละอึกเนี่ย หากปฏิบัติด้วยความไม่ระมัดระวัง มันจะกลายเป็นนิสัยเสียๆของลูกหลานเราได้ ข้าวที่กินแต่ละคำ น้ำที่ดื่มแต่ละอึกนมที่กินแต่ละอิ่ม มันเป็นนิสัยของคนของลูกหลานเราได้ ว่าอยากจะฝากคำนี้เอาไว้ ถ้าไม่ระมัดระวัง จะได้นิสัยเสีย ถ้าระมัดระวังอย่างดี ข้าวนั้นจะเป็นข้าวแห่งสติปัญญา น้ำนั้นจะเป็นน้ำแห่งสติปัญญา นมที่ดื่มไปนั้น เป็นทั้งสติเป็นทั้งปัญญาอยู่ในตัว มิฉะนั้น ไม่ระวังแล้วจะได้นิสัยที่ไม่ดีติดตัวไป
นักเรียนเขามักจะถามเสมอว่า เรียนพระพุทธศาสนานั้นให้ประโยชน์อะไรกับเขา วิชาความรู้ที่เขาเรียนในโรงเรียนนั้น ส่วนใหญ่แล้วได้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเขา ในการบริหารปัจจัยสี่ แต่อยากถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า ในวิชาพระพุทธศาสนานั้นเมื่อศึกษาไปแล้วให้ประโยชน์อะไรกับผู้เรียนครับ
เจริญพรโยมอาจารย์ ความที่เวลาเราสอนพระพุทธศาสนาเมื่อไหร่ ทุกยุคทุกสมัยมักจะเริ่มต้นด้วย หนึ่ง เริ่มต้นด้วยพุทธประวัติ ซึ่งเด็กๆบางทีตามไม่ทัน เพราะความเป็นมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา มีเรื่องที่อยู่เบื้องหลัง เรื่องภูมิหลังเยอะมาก ประการที่สอง หรือพอ เจาะลึกเข้าไปในพระพุทธศาสนาก็มักจะเอาหลักธรรมหนักๆเอามาสอนเด็ก เด็กชั้นประถมก็สอนแล้วอริยสัจสี่ โถ ครูยังไม่รู้เรื่องเลย อย่าว่าแต่เด็ก เมื่อเราเอาเรื่องหนักๆในพุทธศาสนาไปสอนเด็กก็เลยทำให้เด็กมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยจะเกี่ยวอะไรกับชีวิตของแก ก็เลยค่อนข้างจะต่อต้านวิชาพระพุทธศาสนา เปลี่ยนแนวสอนใหม่สิ คือแทนที่ จะสอนในลักษณะที่เป็นธรรมะแท้ๆกลับสอนพระพุทธศาสนา ที่แทรกเข้าไปในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างก็แล้วกัน ในเรื่องของการใช้ปัจจัยสี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอะไรมั่งยกตัวอย่างนะ เช่นเกี่ยวกับ ในเรื่องของการข้าวปลาอาหารที่ เราต้องกิน ต้องดื่มกันอยู่ทุกวันนี้ พระพุทธศาสนาได้แทรกเอาไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในนั้น คือคนในโลกนี้ส่วนมากก็กินเพราะอยู่ ขออภัยคนในโลกนี้นะส่วนมาก มันไม่ได้กินเพื่ออยู่แต่มันมุ่งอยู่เพื่อจะกินนี่ยกตัวอย่าง เมื่อเขา ไม่ได้กินเพื่ออยู่แต่ว่าจะอยู่เพื่อกิน เพราะฉะนั้น ความโลภความเห็นแก่ได้ก็เลยมีมากในมนุษย์ ตรงกันข้าม ถ้าเราสอนเด็กของเราให้กินเพื่ออยู่นะ ซึ่งกินเพื่ออยู่เนี่ย คนกินไม่มากหรอก ไม่ได้กินเล่นไม่ได้กินจุกกินจิก ยิ่งไปกว่านั้น สอนลูกหลานของเรา ให้รู้ว่า ในการกินข้าวปลาอาหารนั้นนะ ถ้าเรารู้จัก คุณค่าอาหาร ข้าวจานเดียว กันนั่นนะ กินเมื่อตอนโกรธ มีเรี่ยวแรงแล้วก็เอาเรี่ยวแรงจากอาหารนั้น ไประบายความโกรธไปยกพวกตีกัน ข้าวปลาอาหารนั้นกลายเป็นข้าวบาปไป แต่ว่าข้าวปลาอาหารจานเดียวกันนั้น กินเมื่อตอนจิตใจงาม แล้วก็ไปทำพอกินอิ่มก็เอาเรี่ยวแรงที่เกิดแล้วไปทำความดี ข้าวปลาอาหารนั้นก็กลายเป็นข้าวบุญไป ไม่ใช่ข้าวบาปเหมือนจานที่แล้วซะละ แล้ววิธีที่จะทำให้ ใจเป็นบุญควรจะทำไง สวดมนต์ หรือบูชาข้าวพระซะก่อนก่อนที่จะกินเพื่อให้ใจผ่องใสซะ พอบูชาข้าวพระเสร็จแล้วเอาข้าวนั้นมากินข้าวนั้นนะกลายเป็นข้าวบุญเพราะกินเมื่อใจผ่องใส เพียงแค่นี้ พระพุทธศาสนาก็เข้าไปอยู่ในใจเด็ก ในขณะที่กินข้าวแต่ละคำแล้ว หรืออ้าวลูกเอ้ย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะใช้ให้เป็นนะลูก ไม่ใช้เพื่อเอามา อวด สัดส่วน ว่าใครจะสวยใครจะงามกันแต่ว่าลูกเอ้ยเสื้อผ้าเนี่ยนะ เอามากันร้อนกันหนาว เอามา กันอาย เอามา ลูก เอามาเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นแล้วก็เหมาะแก่การที่จะประพฤติ ประกอบคุณงามความดี ไม่ใช่เอามาเพื่อ ยั่วให้กามราคะคนอื่นกำเริบ สิ่งเหล่านี้ถ้ารู้จักสอนเขา พระพุทธศาสนาก็แทรกเข้าไปในเสื้อผ้าของเขาแล้วก็แทรกผ่านเข้าไปในใจ ทำให้เขารู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวในทางที่ถูกที่ควร หรือแค่สอนให้เด็ก ตื่นนอนก็เก็บที่นอน ช่วยกันกวาดบ้านกวาดเรือน ช่วยกัน ปัดกวาดเช็ดถูห้องพระให้ดี ช่วยกัน ปักดอกไม้ใส่แจกันไว้บูชาพระสิ่งเหล่านี้ถ้ารู้จักสอนเด็กในที่สุดก็กลายเป็นว่า พุทธศาสนา ได้มาสอนให้เด็กเกิดความรับผิดชอบ อยู่ในบ้านทุกอนู ในพื้นที่ไปในตัวแล้ว สอนพระพุทธศาสนา ประเภทที่นำเอามาใช้ในชีวิตจริงให้ได้คือนำมาเพื่อ การเพาะนิสัยเด็ก ให้มีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นได้ พระพุทธศาสนาอย่างนี้ คือพระพุทธศาสนาที่เด็กต้องการ ถ้าเราสอนด้วยวิธีอย่างนี้ เด็กจะไม่ย้อนมาถามเราอีกว่าเรียนพระพุทธศาสนาแล้วได้อะไร เพราะเด็กได้รู้จักพระพุทธศาสนาไปตามลำดับ ลำดับลำดับ ตั้งแต่ข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละอิ่มนมแต่ละอึก เด็กได้รู้จักพระพุทธศาสนาตั้งแต่เขาหยิบผ้าขึ้นมาสวมใส่ เด็กรู้จักพระพุทธศาสนาตั้งแต่การที่เขา จับ ปักแจกันเอาไว้ที่ โต๊ะหมู่บูชาพระ รวมกระทั่งเด็กจะรู้จักพระพุทธศาสนา ผ่านวิธีรักษาสุขภาพในชีวิตประจำวันของแก ถ้าครูบาอาจารย์สอนพระพุทธศาสนาเป็น จะสอนอย่างนี้ ไม่ใช่ไปยกอริยสัจสี่มาสอนเด็กอนุบาลเด็กประถม
ขอกราบเรียนขอคำแนะนำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ นักเรียนที่เขาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ มีทั้งสมหวังและไม่สมหวัง จากการสอบ คือไม่สมหวังคือสอบได้คณะวิชาสาขาที่ตัวเองไม่ต้องการเรียนแต่ด้วย คะแนนถูกบังคับทำให้เขาได้คณะวิชาที่เขาไม่ต้องการแต่ก็ต้องฝืนใจเรียนอยากกราบขอคำแนะนำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าเขาควรจะทำอย่างไรครับ
ในกรณีนี้เนี่ย ในเมื่อตัวเองสอบได้อย่างไงก็คงจะต้องเรียนอย่างนั้นไปก่อน แล้วก็มีข้อคิดตรงที่ว่า ไม่ว่าเราจะได้เข้าเรียนในคณะที่เรา อยากจะได้หรือว่า ไม่อยากไม่รักสักเท่าไหร่นักหรอกก็ตามทีเถอะ ในการจัดหลักสูตรของทุกคณะนะของทุกมหาวิทยาลัยนั่นแหละ แต่ละคณะจะต่างกัน ในบางวิชา แต่จะเหมือนกัน ในวิชาที่เป็นวิชาพื้นฐานส่วนกลาง ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้ว ก็อย่าไปเลือกอะไรให้มันมากอย่าไปคิดมาก วิชาในเมื่อวิชาที่เป็นส่วนกลางวิชาพื้นฐานมันเหมือนกัน ตั้งใจเรียนวิชาพื้นฐานนะให้เต็มที่ ส่วนวิชาที่โดยเฉพาะนั่นนะเอาละถ้าไม่รักนัก พอผ่านก็ไม่ว่ากัน และในขณะที่กำลังเรียนวิชา พื้นฐานอยู่นั้นนะ หลวงพ่ออยากจะฝากเอาไว้ก็คือ นอกจากจะต้อง ทำความรู้ทำความเข้าใจให้ได้ดีจริงๆแล้วนะ ในขณะที่เรียนอยู่นั้น ให้เอาชั่วโมงเรียน และอุปกรณ์การเรียนต่างๆทั้งหลายแหล่นั่นแหละ เป็นอุปกรณ์ในการฝึกนิสัยของเราไปด้วย เพราะไม่ว่า เราจะอยู่สาขาไหน ถ้านิสัย ไม่ดีแล้วก็ถึงจะจบสาขาวิชาที่เรารัก ก็เอาไปทำงานให้เกิดประโยชน์ได้ไม่เต็มที่หรอก ตรงกันข้าม ไม่ว่าเราจะได้เรียนในสาขาที่เรารักหรือไม่รักก็ตามที แต่ นิสัยของเราดี เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อเราจบการศึกษาของเราไปแล้วต้องถึงคราวไปประกอบอาชีพแล้ว แม้สิ่งที่เราเรียนมาจะไม่ค่อยจะรักนักที่เราจบมาจะไม่ค่อยรักนัก แต่ก็ได้ความรู้พื้นฐานมาพอสมควร ก็พอจะประกอบอาชีพได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่า นิสัยดีๆของเราที่ มีอยู่นั่นแหละที่ได้อบรมมาในระหว่างที่เรากำลังเรียนอยู่นั้นนะ มันจะมีคุณค่ามหาศาลต่อตัวเราเองคือ จะทำให้เราอย่างน้อยที่สุดก็เป็นคนที่ เอางานเอาการแล้วก็สิ่งใดที่เป็นพื้นฐาน เหมาะ ควรแก่การดำรงชีวิตพื้นฐานนั้นๆเราก็มีพร้อม ไม่ว่าจะไปเทียบกับใครก็ตามเพราะมันเป็นวิชาพื้นฐานเหมือนกัน แต่ว่า นิสัยดีๆของเราสิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิสัยดีๆในเรื่องของการทำงานเป็นทีม หากเรามี และได้ฝึกมาในช่วงที่เรากำลังเรียนกำลังศึกษานั้น ตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นคุณค่าอย่างมหาศาลต่อความสำเร็จในชีวิตของ ตัวเราเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่ว่าเราจะเรียนจบทางด้านสาขาไหนก็ตาม เมื่อถึงคราวทำงานแล้ว ไม่เคยมี งานไหนๆหรอก ที่ ใช้ความสามารถ ในวิชานั้นเพียง โดดๆเพียงลำพังลำพัง มันต้องใช้สาขาวิชาหลายๆสาขามันร่วมกัน มันต้องใช้ความสามารถของคนหลายๆคนมาช่วยกันทำพูดง่ายๆยิ่งโลกของเราเปิดประตูสู่ ความไร้พรมแดนมากเท่าไหร่ การทำงานเป็นทีม และทีมใหญ่ๆด้วยยิ่งมีความ จำเป็นมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นจากความรู้พื้นฐานของเรามี ความรู้เฉพาะทางอาจจะ ไม่ได้อย่างใจ แต่เราก็เอาความสามารถที่มีอย่างนี้แหละด้านพื้นฐานบวกกับมนุษยสัมพันธ์ที่เรามี ไปสร้างทีมใหญ่ขึ้นมา เมื่อสร้างทีมใหญ่ขึ้นมาแล้ว ก็เอาความสามารถที่มี ของเราไปให้กับหมู่คณะให้เต็มที่ แล้วสิ่งที่เราขาดไปที่เราอยากได้แล้วเราขาด ก็เอาไปตามเอาคนอื่นที่เขามีความรู้ความสามารถเหล่านั้นมาทำแทนเรา มันก็สามารถที่จะทำให้งานลุล่วงไปด้วยดี ทีนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เข้า คำตอบขั้นต้นก็คือ เราก็สามารถจะประกอบอาชีพของเรา ได้ เลี้ยง ตัวเองเราได้โดยไม่ฝืดเคืองแต่ประการใด ทีนี้ ถ้ายังอยากจะ ศึกษาหาความรู้ในด้านที่เรารักจริงๆอีก ก็ไม่เป็นไรนี่ในเมื่อเรามีอาชีพแล้ว เราอยากจะ ย้อนไปศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เรารักแล้วเรายังไม่ได้นะ ในภายหลัง ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะมีอาชีพแล้ว เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราไปเลือกเรียน เอาทีหลังก็ได้ อันนี้ก็เป็น ทางออกอย่างนึง แต่ว่าก็อยากจะฝากเอาไว้ วิชาการใดๆในโลกนั้นนะ เรียนไปแล้วก็ มันก็วนๆเวียนๆอยู่แค่นั้นไม่ไปถึงไหนหรอก ยังเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นแหละคุณเด้ย มาเรียนวิชาของพระพุทธเจ้ากันไหมล่ะ เรียนแล้วเนี่ยพ้นโลกได้ ไม่ต้องวุ่นวุ่นวายวาย มาเรียนดูไหม ถ้าไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนมาเรียนกับหลวงพ่อก็ได้ มาบวชที่วัดกับหลวงพ่อนี่แหละนะ แล้วมันศึกษาธรรมะของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ซึ่งเป็นสุดยอดของศาสตร์ ของศิลป์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ วิชาของพระองค์ เป็นวิชาที่ทำให้พ้นโลกจ้า มาเรียนกันดีกว่านะ แล้วจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายเลือกคณะอะไรอีกต่อไป
ทุกคนคงจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าธรรมะนั้นคือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะช่วยทำให้เยาวชนไทยของเราเป็นทั้งคนเก่งและคนดีค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นี่เองจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ในอนาคตค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยอยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สามารถส่งคำถามของท่านเข้ามาได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะคะ และสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหาได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ดิฉันสิปางบุญแต่งขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ